สวัสดีครับ วันนี้ช่างกุญแจไทยเดินทางมาซ่อมกุญแจรถเบนซ์นะครับ E สองสองศูนย์ นะครับ W สองหนึ่งสอง นะครับ ลูกค้ามีกุญแจรีโมทอยู่แล้วนะครับ รีโมทกดได้ปกตินะครับ อ่า รีโมทกดใช้งานได้ปกตินะครับ แต่ว่าเวลาบิดสตาร์ทนะครับ เงียบนะครับ ไม่มีอาการตอบสนองนะครับ คอพวงมาลัยก็ไม่ปลดล็อกนะครับ สาเหตุเกิดจากตัวนี้นะครับ ตัวล็อกคอพวงมาลัยเสียนะครับทำให้รถสตาร์ทเงียบนะครับ แต่รีโมทยังกดได้นะครับ ถ้าใครเป็นอาการแบบนี้นะครับ มีช่างมาบริการซ่อมถึงที่นะครับ ไม่ต้องยกรถไปไหนนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เป็นขั้นตอนการเปลี่ยนล็อกคอไฟฟ้าใหม่นะครับ เสร็จแล้วจะมาทดสอบสตาร์ทให้ลูกค้าดูนะครับ ครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากทำการเปลี่ยนล็อกคอไฟฟ้าอันใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้เลือกใช้เป็นตัว Emulator นะครับ Emulator ก็จะทำการปิดระบบล็อกคอนะครับ ก็หมดกังวลว่าล็อกคอพวงมาลัยจะเสียแบบนี้อีกนะครับ รับประกัน สาม ปีนะครับ ทดสอบนะครับ เสียบกุญแจครับ บิด on สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ใช้เวลาทำไม่นานนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ มีอาการแบบในคลิปนะครับ รีโมทกดได้นะครับ คอพวงมาลัยไม่ปลดล็อกนะครับ ไฟหน้าปัดเรือนไมล์ไม่ขึ้นนะครับ รถสตาร์ทเงียบนะครับ โทรมาสอบถามได้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก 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 ห้า ห้า นะครับ บริการซ่อมล็อกคอไฟฟ้ารถเบนซ์ถึงที่นะครับ